ฮักที่เจ้าให้มา
เออเอาเออเอาร้องเพลงหน่อยดิ
อาจารย์มีนักร้องลูกทุ่งในขวัญใจไหม
ขวัญใจเหรอขวัญใจก็ก้องห้วยไร่
อายเฮ็ดทุกวิธีทาง อยากได้นางเป็นเมียสำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาอายฮักเจ้า
เบิ้ลปทุมราชครับ
เบิ้ลปทุมราชอ๋อล้างหน้าออกมาตัวจริงเป็นอย่างนี้เนาะ
ครับ
มันมีปัญหาอันปัญหาอย่าง
เปล่าครับแค่อยากให้มาปรับโหงวเฮ้งของจมูกให้มัน พอดีแล้วก็ไม่ต้องโด่งมากครับ
คือดูตามลักษณะเนาะก็สวยแบบเฉียวๆอะ แต่ว่ามันแห้งอะมันแห้งมันก็เห็นตัวซิลิโคนเนี่ยมันลอยขึ้นมาเหมือนแท่งไม้ไผ่เนาะใส่ซิลิโคนไปแล้วหนังมันบางเนี่ยทำไง
ครับ
ไม่ยาก เราก็ใช้ไขมันเนี่ย เข้าไปหุ้มซิลิโคนหนังที่เห็นบางๆเนี่ยหนังปลายแหลมๆเนี่ย มันก็จะดูอวบขึ้นมันไม่มีไขมันหุ้มมันก็ เป็นจมูกแห้งๆจมูกมันต้องอิ่มซับอิ่มน้ำอิ่มเนื้ออิ่มทุกอย่างเลยแล้วมันจะ ถ้าเชื่อเรื่องโงเ่เฮงก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นความเชื่อของคนบ้านเราเนาะแล้วก็
ครับ
ของคนจีนของคนไทยของคนเอเชียแต่นี่ดูไปที่กล้องนี้มองนี่มองนี่น้องมองกระจก
ครับ ครับ
หลับตา เบิงที่เบิง
อ๋อ
ดีบอ เฮ็ดตาซะหน่อยดีบอ
ก็ดีฮะ ดีอยู่ครับ
ร้องเพลงสดๆแบบไม่มีดนตรีให้ฟังสักหนึ่งท่อนที่เอาเนอะ
ฮักที่เจ้าให้มา มันมีค่าสำหรับโตอาย
ชื่อเพลงอย่าง
เพลงอ้ายมีเหตุผลครับ
ไอมีเหตุผลแต่ว่าไอเป็นคนบ่มีเหตุผลนะ <laughs> เอางั้นขอขอบคุณเราก็จากนี้เราจะขึ้นไปชั้นบนไปเข้าห้องผ่าตัดเนาะ
แม่นครับ ครับ ครับ
เพื่อไปทำตาทำจมูกเดี๋ยวทำเสร็จแล้วลงมาถ่ายกันใหม่
ได้ครับ
เอากันว่าวันนี้เล่นของสดหมดเนอะ
ครับ
เอา ลืมตาลืมตาดิ ล็อกจุดเดียวเห็นจุดเดียว
ลืมตาภาษาอีสานเอิ้นว่ามื่นตาครับ
มึนตา
มื่นตา
เอาตรงนี้มันแหลมเนี่ยหนังมันแห้งเนี่ยจะทะลุอ้ายจะทะลุแล้วนี่วะเนาะ
ครับ แม่นบ่ครับ
แม่นแม่นแม่นเดี๋ยวใส่ไขมันเด้อ
ถ้าปล่อย ถ้าปล่อยไปโดนกว่านี้อาจจะทะลุแม่นบ่ครับ
ก็ มันบ่ฮู้มันบ่ได้
อายเฮ็ดทุกวิธีทาง อยากได้นางเป็นเมีย แต่สุดท้าย
ตอนนี้ร้องเพลงไหวไหม
มันร้องได้แต่ความรู้สึก
เบิร์ดเลย
ครับผม
เออตื่นแล้ว
ร้องเพลงให้อาจารย์ฟังยัง
ฮักที่เจ้าให้มา
เออเอาเออ
อาจารย์มีนักร้องลูกทุ่งในขวัญใจไหม
ขวัญใจเหรอขวัญใจก็ก้องห้วยไร่ อะไรวะ
ผมสลบไปเท่าไหร่เมื่อกี้กี่นาที
ประมาณ 5 นาที
5 นาที
ประมาณ5 นาที
สลบห้า
มันฝันดีไหมเมื่อกี้มันฝันไหม
ฝันดีครับฝันมาช่วยน้ำท่วม เพราะผมยังกังวลกับน้ำท่วมอุบลมากๆเพราะผมไม่ได้ไปผมต้องแต่งเพลงแนวไหนครับตื่นมา
นี่ไงก็ตื่นมาเนี่ยความรู้สึกที่มันอยู่แล้ว
อ๋อหลับ5 นาทีตื่นอีกทีมีหมอเต็มเตียงอย่างนี้
เอาได้
ตอนนี้กำลังกำหนดจุดครับผม ภาษีป้ายผมสิรอขึ้นแม่นบ่ครับเนี่ย
รอขึ้น
ตอนนี้หมอเอามีด เจาะหนังตาครับผมว่าผมบ่รู้สึกเลยครับนิ่มแห้งครับตอนนี้เพิ่นกำลังเปิดเจาะหูครับ
จอหู
บ้านผมมีทั้งหูทั้งแป๋วครับตอนนี้ หมอกำลังเอาเนี่ยออกกำลังเจาะหูครับ บ้านนอกแบบว่าแพ้เห็นไขมันแล้วครับพี่น้อง อันนี้กำลังเจาะตาซ้ายครับ โอ้ตาขวาแล้วเร็วเนาะ
ตาขวาเร็ว
สั่นไขมันแล้วครับ ตอนนี้กำลังห้ามเลือดครับผม ตอนนี้กำลังเย็บแผลครับนี่หมองตาขวา
เอาลืมตามองขึ้นมานี่ ไง
ตอนนี้สิเย็บตาซ้ายครับพี่น้องตาซ้ายเป็นขางบอตนันมันสิมากระเดียมเงียบเงียบ
งึกงึกเลย เห็นไหม
กำลังเย็บล็อกตาอยู่ครับ ล็อกให้มันเป็นสั้น มันมีหลายๆสั้นคือขึ้นลิฟต์นี่แหละครับ
เอา
ตอนนี้กำลังล็อกตาขวาครับ
ลืมตาผมดูนี่ มองหน้าดิลืมตาเห็นไหมรอเลย
สิรอไว้
หลับตา บอกว่ามีเย็บเข็มเดียว
ตอนนี้ เงียบเข็มเดียวครับ
หนังจมูกเนี่ยมันบางแล้วพอบางเข้ามันก็เลยเนี่ยมันจะมี เนี่ยผิวมันจะร่อนหมดละหนังจะแห้ง แล้วก็บางทีมันจะแดงแล้วเดี๋ยวมันจะทะลุตรงเนี้ย เนื่องจากว่าซิลิโคนมันแข็งแล้วก็มันดัน ทำให้ผิวมันบาง สักพักก็จะทะลุเพราะนั้นวันนี้เราเอาออกซะแล้วก็เอาไขมันเข้าไป ช่วยรักษา ตอนนี้กำลังดึงพังผืดออกเนี่ยตอนนี้หนังมันแห้งใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวพอเราเอาไขมันเข้าไปใส่ข้างใต้เนี่ย ผิวเนี่ยมันจะอิ่มน้ำ อิ่มเนื้อ แล้วก็มีความ ชุ่มฉ่ำจากไขมันนะ อ้าวเสร็จแล้วเบิร์นเลย
รู้สึกวิวที่แรกครับแต่ตอนนี้โอเคครับหมอก็ entertain เราดีครับทำให้เรารู้สึก
เนาะ
อินไปกับการทำจนลืมความเจ็บ ที่สำคัญมือนิ่มมากครับแล้วก็การทำจนทำให้เรารู้สึกว่า เจ็บหรือไม่เจ็บนะโดยรวมคือผมรู้สึกว่าผม
ชิวๆฮะ ชิวๆมากครับคือชิวมาก รู้สึกว่า
มึนบ่
แรกๆมึนอยู่ครับแต่
เวียนหัวบ่วินบ่
ตอนนี้โอเคอยู่ครับ
แล้วเจ็บอ่ะก็เจ็บ
บ่ค่อยเจ็บปานใดครับ
เอาโอเคงั้นก็ค่อยลุกเด้อ
ครับ
เอาลุกขึ้นเลย
อ๋อ ครับผ่อนคลายดีครับ
ผ่อนคลาย
ครับ
เป็นเด็กเลยบ่
โอ้ ครับ
ฮะ
ตาหวานเฉียบเลย
เป็นไงนะ
โอ้หน้าเด็กลงครับ
เนาะ เอาละ
ก็รู้สึกว่า ดวงตาเราชัดขึ้น แววตามันนะฮะ
พอละ พูดอะไรก็พูดไปเลย
แววตามันรู้สึกว่า คือตอนแรกเราก็บ่รู้สึกเนาะแต่พอเราทำขึ้นมามันเฮ็ดมันเหมือนเรารู้สึกว่าแววตาเวลาแนมคนเนี่ยเวลาคนมองเราก็รู้สึกว่า สายตามันเบิกบานมีเสน่ห์มากขึ้นครับ
นี่เพิ่งตื่นมาเนาะ
ครับ
เพิ่งเสร็จมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็ ทำตัวตามปกติทีนี้เราทำจมูกทำตาเนี่ยมันไม่มีข้อห้ามอะไรหรอกเพราะทุกอย่างสะอาดสะอ้านหมดแล้วแล้วก็ ตานี่ก็เป็นระบบเจาะรู เย็บอยู่2 เข็มนะมั้ง3 เข็มแค่นั้นเอง จมูกก็เย็บ 3 เข็มเอาไขมันใส่เอาซิลิโคน
อืม
รองไว้นิดนึง
ชิวๆดีครับชิวๆดีแต่มันก็อยู่ที่ความอดทนของแต่ละคนด้วยนะครับ
อันนี้มัน เป็นเพราะเราฉีดยาให้เราเคลิ้มมันเป็นเขาเรียกยาเคลิ้มยางีบ
ครับ ครับ ครับส่วนเรื่องโหงวเฮ้งอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนที่เหมือนไม่ค่อยใส่ใจที่ผ่านมาคือไม่ค่อยใส่ใจ
อืม อืม
เรื่องตาเหมือนกันถ้าอาจารย์ไม่ได้ทักตอนผมเข้ามาผมก็ไม่ได้ค่อยรู้เรื่อง
อืม
ผมก็ตาผมก็ปกตินะผมก็ถามทุกคนตาผมก็ปกตินะพี่ไม่เห็นเป็นอะไรอะ
อืม
สองชั้นผมก็มีสองชั้นนี่ผมก็ถ่ายรูปออกมาแต่พอทำแล้วพอถ่ายรูปมันแตกต่าง <laughs> มันแตกต่างแต่มันแตกต่างไปทางที่ดีครับมันไม่ได้แตกต่างแบบ
อืม
ไม่ได้แตกต่างไม่ได้แบบเฮ้ยหน้าเปลี่ยนเกินไปนะอะไรเงี้ย
อืม
คือมันแตกต่างไปในทางที่แบบ เหมือนตาเรามีเสน่ห์มากขึ้นนะครับ ก็รู้สึกได้ว่า คือกล้าสบตาผู้หญิงมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ก็คือไม่ได้สบตามั่วซั่วครับก็สบตาแค่คนที่เรารู้สึกว่า ใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลับตาดิ แน่ ก็มีจุดเล็กๆอยู่แค่นี้เองเนาะที่ หนังตาไม่ต้องไปกรีดยาวแล้วเป็นแผลเยอะแยะเสียโงเ่เฮง เนาะเอางั้นวันนี้ขอบคุณ เบิ้ล ปทุมราช
ครับ
โงเ่เฮงก็ถือว่าเป็นวิทยาศาสตร์ชนิดหนึ่ง แล้วก็เรื่องราวเหล่านี้มันมีมาเป็นพันปีแล้ว
ครับ
ก็สุดแท้แต่ว่าใครจะเชื่อ อย่างไรก็ตาม เชื่ออะไรก็ตามใจเขา แต่เราเชื่อของเราก็ต้องตามใจเราเนาะ
ใช่ครับ
โอเคงั้นขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากๆขอบคุณอาจารย์มากขอบคุณมากๆครับ
ครับ